สุดท้ายก็ต้องลาครับ เดี๋ยวปิดเทอมมาเยี่ยมใหม่เนาะ เดี๋ยวปิดเทอมให้หญิงมาเยี่ยม ให้หญิงมาอยู่นี่แหละ ยายดีใจมากเลย แล้วก็ดีใจคือกันแหละเนาะ ไป เดินทางกันต่อครับ ต่อไปเราก็จะไปที่ปากเซกันครับ พี่น้อง อ่ะ ไปปากเซ เดี๋ยวจะนั่งหน้าเอง อ่ะ ขึ้นรถ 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 ขึ้นรถครับ ไป นับคนได้เรื่อยได้หายหมด มา อัพ เอ้ย อ่ะ เนี่ย พร้อมเดินทางครับพี่น้อง เราจะไปที่ปากเซกันต่อ เมื่อกี้แวะลงไปเยี่ยมญาติกันแป๊บหนึ่งครับ บรรยากาศก็ดีเลย นี่ครับ ดูครับ สะอาดสะอ้านมากครับบ้านเรือน แล้วก็มีการปลูกผักสวนครัวด้วยเนาะ นะฮะ บรรยากาศดีมากๆ เลยครับ พี่น้อง อย่าว่าเด้อครับผมหน่อย ความเจริญก็ไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่ครับเนาะ เอา แล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าอีกซ้ำครับผมเนี่ย มะขามก็มี มะม่วงก็มี มีประตูบ้านรั้วรอบขอบชิดครับ มีร้านค้าอยู่หน้าหมู่บ้านเลยครับ ไป เดินทางกันต่อครับ โอ้ มีไปรษณีย์อยู่หน้าบ้านเลยเว้ย นี่ครับ มาดูถนนหนทางของพี่น้องเราฝั่งนี้ด้วยครับ โอ้ บ้านเขามัน อุ้ย มีถ่านเยอะเลย เราเดินทางไปปากเซแล้วครับตอนนี้ โอ้ ว้าว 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 คักเลย โอ้ยเนาะ คือขับรถเฉยๆ อ๋อ นี่ครับ วัดวาอารามก็ไม่ต่างจากบ้านเราครับผม มันก็วัฒนธรรมก็คล้ายๆ กันครับ วันนี้ก็มาแล้วก็อยากให้เห็นบรรยากาศทุกๆ ช็อตครับเนาะ เห็นทุกๆ พื้นที่ครับ เรียวๆ กันนะพี่น้อง ตรงนี้ก็ที่ใช้แมคโครถมที่ครับ น่าจะทำโรงงานหรือโรงอะไรสักอย่างครับ โอ้ เดี๋ยวนะ นี่น้ำมันเนาะ น่าจะเป็นน้ำมัน ทางน้ำมันไว้แนวเลย ลาวก็จะขับทางด้านขวาครับเนาะ จะไม่เหมือนประเทศไทยครับเนี่ยฮะ ขับฝั่งนี้ครับผม หลงแน่บ่นี่
แม่น
คนขับหลงแน่บ่นี่
บ่
บ่ บ่ คือรถเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาเนาะ
ครับ
บ่หลงหรอกเนาะ ครับ เขาจะวิ่งนี่ฮะ ไม่เหมือนประเทศไทยครับผม
ขับหลายปีเลยครับ มันเลยบ่หลง
บ่หลงเนาะ มันต้องความเคยชินเนาะ
ครับ
ทำไมขับหลงเลยเนี่ย
เออ หลงเลยเนาะ ใส่เขาทันทีเนาะ
ขับหลงเลย
โอ้ รถลาวไม่ธรรมดา เอ้ย รถบนตัวนี้ นี่ฮะ ดีแม็กครับผม วีโก้ แต่พวงมาลัยขวา พวงมาลัยซ้ายเนาะ เอาพวงมาลัยซ้ายครับ คือบ้านเฮาแหละ เขาทำลานมันใกล้ๆ เพราะว่าเขารับมันมาจากที่ไกลแล้วมาตรงนี้เพื่อที่จะนำขึ้นประเทศไทย นำเข้าไปที่ประเทศไทยครับ วิถีชีวิตคนลาวก็ไม่ต่างจากคนไทยหรอกครับ น่าจะเหมือนๆ กันนี่แหละครับ ใช้ชีวิตไม่ต่างกันครับ มีร้านค้าเป็นร้านขายเหมือนกันหมดครับ ตอนนี้รอบสองข้างทางของถนนที่เราจะไปปากเซครับ เมืองปากเซครับ เราจะไปกินข้าวที่ปากเซครับพี่น้อง วันนี้ยอมไม่กินข้าวครับพี่น้อง อดข้าวเพื่อที่จะไปกินที่ปากเซ กินขนมรองท้องไปแล้วครับ บรรยากาศแถวนี้ก็จะเป็นภูเขาซะมากกว่าครับเนาะ มีภูเขา เป็นที่ดอน เนี่ย ถนนหนทางก็ เมื่อกี้คุยกับคุณพ่อที่อยู่ สปป. ลาวครับเนาะ ท่านบอกว่ามาช่วงนี้ก็จะอากาศสบาย อากาศเย็นสบายหน่อยว่างั้น อากาศจะเย็นสบายกว่า ถ้ามาช่วงหน้าแล้งเมษาบ่ต้องเว้าพี่น้องเด้อครับ มันฮ้อน ตอนนี้ก็อากาศดีว่างั้นเนาะ สองข้างทางก็ไม่แตกต่างจากบ้านเราครับ ก็จะคล้ายๆ กันนะฮะ ชุมชนก็อยู่ข้างทางครับ ตอนนี้ก็มีร้านค้าร้านอาหารก็มาเปิดอยู่ข้างทางครับพี่น้องเนาะ ก็เหมือนกันนะครับผม ทางก็ดีพอสมควรครับ ก็ไม่ต่างจากบ้านเรา เมื่อกี้รถผมตกหลุมครับที่ช่องเม็กครับพี่น้อง ยางระเบิดเลยนะ แต่ว่าอย่าว่าบ้านเขาไม่ดีครับ บ้านเราไม่ดีเหมือนกัน หลุมใหญ่มากๆ ครับ ดีนะครับที่แม็กไม่ไปด้วยเนาะ ไปแต่ยาง ร้านยางก็มีพี่น้องเนี่ย ร้านยางก็เหมือนบ้านเรา ส่วนมากรถที่ขนมันจะมีรถสิบล้อรถพ่วงครับขนมันสำปะหลังมาเทที่ลานไว้ก่อนที่จะมีรถสิบรถพ่วงจากประเทศไทยครับมารับมันสำปะหลังออกไปครับผม เรียกว่ามันลาว เราได้ไกด์มืออาชีพได้คนขับมืออาชีพที่เข้ามาหากินในลาว หรือว่ามาประเทศลาวบ่อยมากครับไม่ต้องห่วงเรื่องของ ฝีมือในการขับขี่แล้วก็เส้นทาง มั่นใจได้ครับ
ไม่ได้แกเป็นผู้ใหญ่บ้าน วันนั้นยายมา มียายมายายไม่เอาของนะ ดีแต่บอสไปการ
รถของพี่น้องทางลาวก็เหมือนประเทศไทยทั้งหมดเลยครับ แต่แค่พวงมาลัยอยู่ซ้ายแค่นั้นแหละครับเนี่ย โตโยต้าอีซูซุเจอหมดครับ แต่คนลาวส่วนมากจะใช้รถถ้าคนมีตังค์นะใช้รถหรูเนาะใช้เล็กซัสพราโดครับพี่น้องนะฮะ ใช้ระดับแบบดีๆไปเลยเนาะเป็นรถนำเข้าจากอเมริกา แต่ดูแห้งแล้งเร็วมากเลยเนาะ บรรยากาศเขาแล้งเร็วมากเลย
แต่ทางไปบ้านปู่คักกว่านี้อีกเด้อ
ฮะ
ไม่ใช่ทางลาดยางนะ
บ้านปูนะ
ทางไปบ้านปู่นู้นเอง
อ๋อ
ทางพ่อ
โอ้ทรมานละ มันเคยเปิดดาวอังคารนะ
เออ
นี่แม่กนาเนี่ยลงลองลงมา
นี่เออนี่อันนี้ทางหลักใช่ไหมดูได้ใช่ไหมอันนี้คือเส้นทางหลักยังพอดูได้ครับเนาะ
เออ บ้านไอ้ต้อมคักกว่านี้อีก ดินแดง
โอ
สะพานกับสะพานเขาก็ได้สะพานไม้อันนี้ไม่มีสะพานแต่ทางลง
้ เนี่ย
เพราะว่าอะไรอยากไป
สองข้างทางก็จะเหมือนกับเป็นป่า
ประมาณนะ
ข้างทางเนาะ
จับรถดิ
มันไม่ใช่อย่างนี้นี่เลยตลอดเวลาเนี่ยไม่น่ารถช่วงล่างก็เสียหมดเนาะวิ่งกัน
อ่ะประตูรถหัวหน้าอ่อน
อ๋อ
บ้านปู่บ้านพ่อเฮา
แม่นนะ ทางดินแดง
มันยังจะบ่เห็นทางจังเกีย
งบประมาณบ่มีเห็นบอกเขามาเสียค่าทางว่าแม่นว่าบ่แม่นเก็บรัฐได้บ่ได้รัฐบ่ได้เก็บได้
อ๋อรัฐบ่ได้เก็บกับพี่น้องทั้งพ่อนี่ละเก็บ
อ่า ของ
ทางนั่นเด้อ
เอกชนเป็นคนอันนี้ให้เนาะ
เออ
เอกชนก็ต้องเก็บเอาเงิน
อืม
อ๋อ คือเอกชน
ไม่มีกฎหมายก็เฮ็ดเอา
มาทำทาง
แม่น
เพื่อจะเก็บเงิน
อืม
ทีนี้
รัฐบาลไม่มีเงินแล้ว
มาเดือดร้อนประชาชนใช่ไหม
เสียค่าผ่านทางกันเนาะ
แรง
รัฐไม่มีเงินหรือว่ารัฐเงินน้อย ก็ต้องให้เอกชนมา
มันมีเงินหลาย
ทำทางเองครับแล้วก็อันนี้ข้อมูลก็อาจจะพูดโทษเนาะผิดถูกประการใดต้องขออภัยครับเผื่อคนที่มีความรู้ได้ชมเนาะ เอกชนมาทำถนนครับเพื่อที่เก็บทางเก็บเงินค่าทางครับเนาะ
อืม
รัฐบาลไม่มีเงิน
ไปบ้าน
ทำทางครับ เราก็เล่าไปเรื่อยไปเปื่อยพี่น้องเนาะ เห็นบรรยากาศ ได้เข้ามาประเทศลาวแล้วก็ตื่นเต้นครับ ก็อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้เห็น FC ของเราได้เห็นบรรยากาศสองข้างทาง วันนี้เราจะไปปากเซนะ เราจะมีคลิปเที่ยวลาวนี่ประมาณ 20 EP พี่น้อง เห็นแน่นอนครับ โอ้ย พี่น้องเนอะ สร้างลาว สร้างลาว โอ้ย สาวๆ น่ะ นี่ สาวลาว สาวลาว พี่น้อง เห็นแล้ว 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 เบ้ย สาวลาวอีหลาย แต่ว่างามแท้นะ เบ้ย พี่น้องครับผม เห็นสาวลาวแล้ว
ว่าอยากมาดูท่องเที่ยวหนึ่งวันก่อนแล้ว
โอ้ นี่เหมือนบ้านเราเลย มีศาลาข้างทาง แล้วก็ถนนดินแดงไป
เลยแล้วมันเลยทางเข้ามา
คือกันอันนี้ โอ้ เหมือนบ้านเราเจริญรุ่งเรืองอยู่ครับพี่น้อง เจริญอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าบ้านเมืองก็ไม่เจริญ ตอนนี้เจริญอยู่ครับผม อ่ะ
รถตู้เหมือนกัน เอารถตู้เป็นรถตู้ฝั่งลาว เอาไว้
พี่น้องของฝั่งลาวก็ขยับเข้ามาใกล้กับถนนหนทางเพื่อที่จะเปิดร้านค้าครับพี่น้องนะ เหมือนกับประเทศไทยครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยก็จะ
ไปไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลยแหละ
ต้องมาอยู่เข็นรถเฉยๆ ก็ล้มแกแบบเดินเฉยๆ ก็ล้ม
พูดถึงหน้าแล้ง วันนั้นไปวันสงกรานต์นะ หน้าแล้งแกฝุ่นตลบใช่ไหม มันเป็นดินเลนนะ ถ้าหน้าฝนมาเป็นหัวต่อมาเซมให้น้ำเหลือ ภาษาหลักเนาะ
โอ้ รถเยอะนะครับนี่
เราก็จะได้เห็นความแตกต่าง
อันนี้เป็นทางด่วนนะ เออ ทางด่วน
อย่างนี้เนี่ยสวยแค่
ทางด่วนครับ เพราะว่างั้น เมื่อกี้เราเสียค่าผ่านทางมาแล้วครับ ไม่ใช่ว่าวิ่งฟรีๆ นะพี่น้อง ถนนที่วิ่งฟรีได้คือถนนเข้าหมู่บ้านครับ ถนนอย่างนี้ต้องเสียค่าทางนะครับผมเนาะ เป็นถนนเส้นหลักก็จริงครับ แต่ว่าต้องเสียค่าผ่านทาง นี่ฮะเนาะ นี่ครับ ปั๊มน้ำมันตราดาวพี่น้อง ปั๊มดาว ปั๊มดาวเหมือนบ้านเราเลย จักพันขีดตัวพี่น้อง คือหลายคักเนาะ ลิตรหนึ่ง
เขารวยไง ก็มี
นี่ครับ
เขาทำมา
อ่ะ
เราใครมีเงินก็ทำได้
คนไทยคนลาวพี่น้องกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ